โอ้โห นี่อะไรเนี่ยสัตว์ legend เต็มเมืองเลย วันนี้เป็นวัน closed beta ที่เขาให้ทดลองทุกอย่างเลยครับ มีสากกะเบือยันเรือรบใครอยาก test อะไร test ให้เต็มที่เลย ผมก็เลยทดสอบกาต้าเลยว่า TIA มันแรงขนาดไหน โอ้โห ตายไปสองอ่ะดิทำไมมันแรงอย่างนี้วะ ตอนนี้ครับก็ GM ใจดีนะครับผม เดี๋ยวหา NPC ก่อนมันมีกิจกรรมนะครับเขาเพิ่มเลเวลให้เขาคิดว่าเราน่าจะเวลไม่ทัน เฮ้ย นี่ไง level up ด้วยมีคนมองไปทางนี้ นี่ไง Candy Master ท่านรู้ไหมในโลกนี้มีลูกอมหายากที่กินเข้าไปแล้วจะทำให้เลเวลของท่านเพิ่มขึ้นทันทีด้วยนะเป็นสูตรพิเศษของข้า นี่ ลูกอมพิเศษก็มานะครับผมเอาลูกอมนั่นให้ข้าเถอะ ว้าว oh my god ผมเวล100แล้วนะครับผมก็เลเวล100ตอน closed beta เนี่ยมันจะได้อดัมนะครับ100หาเล่น guild war ก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ รอรับกิจกรรมตอน Open Beta อย่างเดียวแล้วนะครับจริงพรุ่งนี้มี war อีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ war ดีกว่าว่าเป็นยังไง ทีนี้เนี่ยผมก็กะว่าหาการ์ดไฮด้าไปฟันมันๆหน่อยครับเพราะพรุ่งนี้จะ war แล้วปรากฏว่าวันต่อมาแม่งมีการ์ดมีของทุกอย่างขายหมดเลย ผมงงเลยว่าก่อนหน้านี้ผมไปหาการ์ดไฮด้าทำไม มีให้เลือกยันสัตว์ legend นะครับว่าอยากสุ่มตัวไหน คือลือนะครับโอ้ยนี่ยืนอะไรกันนี่ครับ ยืนกันแบบว่าเป็นชาวแก๊งเลยนะฮะ นี่นางแบบหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้น่ารักสุดๆเลยโอเคทีนี้มีอะไรบ้างเรามาดูดินะโอ้โหกล่องไหนครับนี่นะครับมีทั้งซื้อเงินซื้อเงินเหรอเงินซื้อเงินอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะบาทหนึ่งมีอีลูโอลินะฮะแล้วก็มีโอ้โหอีลูเทพนี่อยากจะตีบวกนะครับ ก็ตีได้เลยอ่ะทีนี้เรามาดูสัตว์ legend กันดีกว่าเนี่ยโอ้โหซื้อได้เลยผมก็ลองดิ25เศษ ครับ ทดสอบระบบหน่อยดิว่าดวงเราจะเป็นไงในกรณีที่เราจะโอ้โห Dark Lord เนี่ยเหมือนแบบว่าแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเลยเว้ยอย่างน้อยเราคงมีสัตว์ legend นะไอ้เหี้ยมา closed beta เว้ยแล้วตีอะไรกันวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวลองดูหน่อยว่าเราจะได้สัตว์อะไร อันนี้สมมติว่าเราซื้อตัวเดียวเลยเราได้ตัวไหนตัวนั้นเลยนะครับห้ามโกงเอานะ1 2 3สุ่มสัตว์ legend เป็นปุ้ง มิสเทสเอก Holy shit Holy shit damn สัตว์ legend เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เห็นว่าล่าสุดเนี่ยน่าจะยัดครั้งได้แล้วนะครับว่าตอนนี้ก็เซิร์ฟ global ยัดได้แล้วนี่ฮะคุณพยายามฝากมิสเทสใช่ไหมผู้ทดสอบนี่ครับสัตว์ legend ตอนนี้ก็คือราคาขึ้นแล้วนะครับที่เซิร์ฟ global ผมก็ขายไปแล้วนะครับ แต่ขายไปช่วงที่ราคามันยังไม่สามารถฝากสมุดได้นะครับ ก็ราคาก็เลยตก ตอนนี้ก็คือคิดว่าเซิร์ฟไทยก็น่าจะฝาก legend ได้นะครับนั่นหมายความว่าสุลต่านต้องตามหานะครับสัตว์ legend นะครับผมหลายตัวหลายคนนี่ก็โอ้โหคิดว่าอาจจะต้องเติมหลายบาทเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไม Dark Lord เยอะขนาดนี้แล้วตีอะไรกันครับเนี่ยนะฮะโอ้โหตอนนี้เนี่ยผมยังไม่รู้ผมต้องตีอะไรครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะมาสุ่มหา costume เลยดีกว่าจัดไป3อัน costume สีทองแน่เลยอันนี้นะฮะเดี๋ยวลองดูว่าผมจะสุ่มได้อะไรมั่ง3อันนะครับถ้าเกิดผมเติมแพ็ค100,000นะแต่ผมไม่ได้เติมแพ็คแสนนะครับตอนนี้ผมเติมแค่ประมาณ900ออนน่าจะเป็นแบบว่าปีกขาวพอวาสนาผู้ใดเนาะปั้งปุ้งปิ้งเฮ้ยดวงโคตรดีทุกคน3ชิ้นแบบ ได้ไม่ซ้ำกันเลยอ่ะถ้าเกิดว่า Open Beta แล้วผมได้แบบนี้นะผมบอกเลยว่าโอ้โห motherfucking เอิญเนี่ยขอลองดูหน่อยดิเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะมันไม่ซ้ำกันเลยเหรอ3ทีอ่ะดูดิเดี๋ยวลองดูใหม่นะอีก3ทีกรณีผมเติมแพ็คแสนแจ๊ะโจ๊ะจินี่ซ้ำมาแล้วอันนี้ได้ปีกได้หูซ้ำมาแต่นี่โอ้โหถือว่าดวงดีนะครับเนี่ยทีนี้บนพรเนี่ยมีทุกอย่างขายหมดเลยครับว่าจะเป็นการ์ดเป็นหมวกนี่นะครับข้างบนนี่ก็นี่ฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูมีอะไรบ้างโอ้โห ผมนึกว่าเซิร์ฟเถื่อนโอ้โหแต่จริงๆมันเป็นวัน closed beta นะครับอยากใส่อะไรก็ใส่ได้เลยนะครับ GM เขาก็เอามาให้แล้วนะฮะเนี่ยโอ้โหแบบว่าทุกคนน่าจะฟินๆกันเลยนะนี่ครับมี NPC แยกตามตัวอักษรเลยครับมีการ์ดทุกใบอยากได้ไปไหนเนี่ยเลือกได้เลยตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมจะต้องตีอะไรครับผมจะตีกาต้ากึ่งแต่ถ้าตีกาต้ากึ่งบวก10ธรรมดาเนี่ยมันก็จะง่ายเกินไปฮะผมว่าจะทำ TA ซะเลยมาตีมึงอื่นดีกว่าตรงนี้ผมว่าลุงโฮน่าจะทำงานหนักเกินไปแล้ววันนี้ เป็น ไอออนดีกว่า โอ้โหไออนก็เยอะนะทุกคน โอ้เต็มไปหมดเลยนะฮะคุณลุงแอนโตนิโอน่าจะต้องหัวกันอีกสักพักหนึ่งครับผมเริ่มจากบวก1ไปก่อนชิวๆมันเป็นอาวุธเลเวล4ด้วยผมว่าน่าจะตียากพอสมควรเลยกาต้ากึ่งเนี่ยตีรัวๆก่อนนะครับ เฮ้ย โหนี่เฮ้ย โอลิเทพนะครับนี่ของฟรีนะเนี่ยผมยังไม่ขึ้นบวก7เลยผมสัมผัสได้เลยว่าแม่งตีโคตรยาก เอ้ยยากโอ้โห นี่โอลิเทพนะครับทุกคนหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีคนตีเยอะครับคุณลุงเลยตีไม่ค่อยดีแต่ผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอกครับ โอ้โหถ้าเป็นเล่นจริงนี่ครูแบบเสียหายหลายแสนมูลค่าหลายล้านแล้วตอนนี้ นี่มันจะไม่ติดเลยเหรอวะผมว่าตอนนี้คุณลุงน่าจะแบบ หนักหน่วงวะ โอเคได้บวก7 1อันนะครับเป้าหมายก็คือบวก10ครับทีนี้กว่าจะไปถึง TA เนี่ยผมบอกเลยว่าใช้เวลานานมากๆแค่บวก7ยังขึ้นยากสุดๆเลยตอนนี้ผมมีบวก8 1 2 3 4 5 6เดี๋ยวมาดู68บวก8 6อันว่าจะขึ้นบวก10ติดไหมไปก่อนอันแรกก่อนเบาๆก่อน9ไม่ติดไป9ถ้า9ติดขึ้นเลย ไม่มา 40% เฮ้ย 40% ทำไมมันยากขนาดนี้ไป9เฮ้ยบวก8ตีขึ้นบวก9ไม่ได้สักชิ้นเลยครับลงบวก7เกือบหมดเลยผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันตียากขนาดนี้อันสุดท้ายครับ9และ โหบวกไม่ขึ้นว่ะโอเคเดี๋ยวผมไปซ่อมมาใหม่นะครับรอแป๊บผมหวดไปเรื่อยๆครับตอนนี้ผมได้บวก9มาแล้วเหลือแค่1คลิกผมจะได้บวก10โอกาสติด 20% ทีนี้ผมจะมาอธิบายว่าทำไมผมต้องบวก10เอาล่ะทุกคนเตรียมสมุดปากกามาให้พร้อมทีนี้กาต้าของเราทุกคนเนี่ยมันเป็นกาต้าธรรมดาครับแต่เมื่อเราบวก10แล้วเนี่ยครับมันก็มีความท้าทายใหม่ว่าเฮ้ยถ้าเราบวก10แล้วเรายังไม่อยากหยุดเรายังอยากไปต่อเราจะทำยังไงเซิร์ฟนี้เนี่ยสามารถทำได้ครับเราต้องเอาบวก10อันนึงมาเนี่ยครับมาประกบกันมันจะกลายเป็น tier D นะครับซึ่ง tier เนี่ยมีทั้งหมด 4 tier tier D tier C tier B แล้วก็ tier A อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมอยากได้ tier D ครับผมก็ต้องเอาบวก 10 กันหนึ่งไปย่อยอยู่ครับมันจะกลายเป็นหิน tier D แล้วก็เอามาผสมกันมันจะกลายเป็นกาต้า tier D tier D เนี่ยอาจจะยังไม่ได้แตกต่างจากอันธรรมดาบวก
ซึ่ง
10สักเท่าไหร่ครับก็ต้องไปตีบวกแล้วก็ option เพิ่มอีกนิดหน่อยแล้วถ้าเราอยากอัพเป็น tier C ต้องทำยังไงแน่นอนครับเราก็ต้องเอาบวก 10 tier D เนี่ยทั้งหมด 2 อันเอาอีกอันนึงไปย่อยครับกลายเป็นหิน tier C แล้วก็เอาไปผสมกันครับลุ้นอีกทีนึงว่ามันจะได้ tier C หรือเปล่ามีโอกาสแตกด้วยนะครับผมจะบอกให้จริงๆหลักการมันก็มีแค่นี้ครับตีบวกให้ติดบวก
จริง
10 แล้วก็เอามาย่อยเอาไปผสมกับบวก 10 อีกอันนึงเพื่อจะอัปเกรดให้เป็นอีกขั้นนึงถ้าอยากจะอัปเกรดอีกขั้นนึงก็ต้องเอา
ถ้าอยาก
tier C บวก 10 2 อันมาอีกครับแล้วก็อีกอันนึงไปย่อยพอย่อยได้หินเสร็จเลยแล้วก็เอาหินมาผสมกันครับมันก็จะกลายเป็น tier B พอ tier B จะกลายเป็น tier A ก็ทำยังไงครับเหมือนเดิมครับเอา B 2 อันมาครับตีบวก 10 ให้ได้ก่อนแล้วก็ย่อยบวก 10 tier B อันนึงครับมันก็ได้เป็นหินเกรด A ครับแล้วก็เอาหินเกรด A นั่นนะครับไปผสมกับบวก 10 tier B ถ้าคุณไม่ได้โชคร้ายขนาดนั้นครับผมจะบอกว่า tier B ไป tier A เนี่ยโอกาส 70% แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยผมบอกได้ว่าเซิร์ฟ global ยังไม่มีใครทำได้นะครับ tier A เพราะว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะมากๆทุกคนลองนึกเล่นดูว่ากว่าจะบวก 10 ติด 1 อันเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่หาทรัพยากรอีกเท่าไหร่จะค่าอีลูโอลิค่าซ่อมของที่ต้องใช้ซ่อมหิน
ไหน
vibranium ในการที่เราจะต้องเอามาตีบวกแค่คิดขั้นต่ำนี่ก็น่าจะ 7-8 ปีนี่มาดูโบนัสที่เราจะได้เมื่อเราอัปเกรดอาวุธกันครับใครอยากอ่านเพิ่มเติมก็สามารถอ่านได้ใน
ปีอะ ซึ่ง
white paper เลยนะถ้าใครไม่อยากอ่านเนี่ยผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับเกรด
นะ
D เกรด C เกรด B เกรด A เนี่ยจะต่างกันประมาณ damage attack 2 attack 4 attack 6 attack 8 จะไม่ได้ต่างกันเลยมากมายขนาดนั้นครับจริงๆเนี่ยที่จะต่างกันก็คือ option ภายในตัวอาวุธมากกว่าอาวุธทั่วไปที่สามารถออฟได้เนี่ยต้องเป็นอาวุธเลเวล3ขึ้นไปนะครับจะต้องบวก
อาวุธ
7 ก่อนถึงจะ option ได้ซึ่ง option เนี่ยจะมีออฟ D 2 buff แล้วก็ออฟแย่3 buff ครับซึ่งถ้าทุกคนเห็นเนี่ย
ซึ่ง
tier C เนี่ยจะมี buff D 3 buff ครับ tier B มี buff D 4 buff ส่วน tier A เนี่ยไม่มี buff เสียเลยครับมีแต่ buff ดีทีนี้ก็ต้องไปนั่งดูอีกว่ามี buff อะไรบ้างเพราะทางฝั่งของ Ragnarok Landverse ไทยเนี่ยปรับเปลี่ยน option ไปเยอะพอสมควรเลยทุกคนน่าจะพอเห็นภาพแล้วว่ากว่าจะไป
ทีนี้
tier A เนี่ยมันลำบากขนาดไหนต้องหา tier B 2 อันมาประกบกว่าจะมา tier B ก็ต้องไปหา tier C กว่าจะมา tier C ก็ต้องไปหา tier D วนไปเรื่อยๆครับทีนี้หลักๆคือต้องตีบวก10ให้ได้ก่อนตอนนี้ผมว่าติด4มาแน่ทุกคน10มาแล้วไงบวก10อันแรกเป็นไงครับดีใจไหมล่ะโค้ชเบต้า ต่อไปต้องตีอีกอันหนึ่งครับเพื่อที่จะประกบแต่ผมต้องไปเสกเงินก่อนตอนนี้เหลือ 500,000 บาทเศร้าจัดโอเคเดี๋ยวเสกตังค์ก่อนนะฮะทีนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจระยะเวลาการตีบวกแล้วว่านี่แค่ตีของฟรีเนี่ยใช้เวลาตีนานขนาดไหนผมก็จะให้ทุกคนดูคร่าวๆว่าเราผ่านอะไรมาบ้างครับแต่จะไม่ให้ดูทั้งหมดนะครับเพราะบอกเลยว่าใช้เวลาตีนานสุดๆมาอัปเกรดสำเร็จไป มาแล้วไงครับขั้นตอนต่อไปแล้วก็คือย่อยบวก10เพื่อเอาไปอัปเกรดครับไปหา NPC ย่อยอาวุธก่อน โอเคตอนนี้ผมก็ตีบวก10มาได้ประมาณ4อันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาผสมเกรดกันนะครับอัพเป็น tier D นะครับก็ต้องมาย่อยบวก10ก่อนนะครับซึ่งเราจะต้องใช้โอลินะครับแล้วก็ lower weapon ซึ่งจะได้จากการย่อยครับนี่ผมทำก่อนนี่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะต่อไปก็มา craft ตรงนี้นะครับจริงๆตรงนี้ผมไม่เคยทำเลยนะครับ นี่ แล้วก็ใช้ blessing นี่นะครับเราก็กดปั้ง 100% นะครับ นี่มันจะกลายเป็น tier D แล้วนะครับ นี่คือ step แรกครับพอเราได้ tier D มาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องตีบวก tier D ให้ได้บวก10เพื่อที่จะเอาบวก10อันนั้นไปย่อยเป็นหินเกรด C แล้วก็ตี D บวก10มาขึ้นอีกอันหนึ่งเพื่อเอาหินนั่นนะมาผสมกันเป็นเกรด C มาแล้วไงบวก10 tier D ครับน้อง ตอนนี้ผมมีบวก10 tier D 1อันแล้วผมก็ต้องตีบวก10 tier D อีก1อัน เพื่อจะต้องเอาอันนึงมาบูชายัญนี่ขนาดตีของฟรีนะครับผมยังรู้สึกว่าตียากเลย ผมว่าเราก็ต้องตีช่วงนี้แหละครับเพราะว่าเปิดจริงไม่น่าได้มีโอกาสสัมผัสอาวุธ tier A แน่นอน มันมาไงครับผมว่า tier D มันดวงมันดีอะไรขนาดนั้นวะภารกิจต่อไปเราจะขึ้นกาตา tier C ครับก็ต้องเอา tier D ไปย่อยอันหนึ่งก่อน ซึ่งการที่เราอัปเกรดเนี่ยก็มีโอกาสแตกด้วยนะครับแล้วแต่ tier อาวุธขึ้น tier C นะครับ เฮ้ย 90% เองเหรอน่าแตกมั้งไปเลย นี่ไง มาแล้วครับ tier C โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องตี tier C กันต่อนะครับไปเราตี tier C กันต่อดีกว่าโหแล้วเราต้องไต่มาอีกอะทุกคนโหแค่คิดก็เหนื่อยแล้ววะ C B A A ไปกันต่อ ผมตีแบบต่อเนื่องครับ ตีแบบรัวๆแตกก็ซ่อมตังหมดก็เติมเรียกผมว่าตานไทม์ได้เลยฮะเพราะว่านี่เป็นช่วงโค้ดเวต้าผมโคตรรวย ดูซ้ายล่างครับ อัปเกรดสำเร็จเอ้ยและกาต้า tier C ผมมาแล้วไงทุกคนเฮ้ยมันง่ายเกินไปเปล่าวะแต่ทีนี้เราต้องไปหา tier C มาเพื่อย่อยเพื่อขึ้นเป็น tier B นะครับโอ้โหทุกคนอ้วกจะแตกนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรเพื่อทุกคนเว้ยเพื่อความมันของคิววอลในคืนนี้นะครับผมจัดให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง ตอนนี้ในห้องทุกคนเนี่ยตั้งใจตีกันหมดเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยแต่จู่ๆครับก็มีใครไม่รู้พูดมาว่าอาวุธแตกซ่อมยังไงครับซึ่งผมก็เห็นแล้วแหละครับแต่ว่าผมก็กำลังหวดของแบบเมามันเลยจนเขาพิมพ์มาอีกรอบนึงครับเพราะไม่มีใครสนใจจริงๆเลยผมก็เลยต้องไปบอกเขาหน่อย มีคนเขาถามอยู่ไม่มีใครตอบเลยเหรออาวุธแตกซ่อมด้วยอะไรครับซัมวันเอาอาวุธซ่อม เอาอาวุธซ่อมครับโหยใช่แม่งตีกันอย่างเดียวทั้งห้องไม่มีใครคุยกันเลย ผมงงครับบนพรครับตีอะไรครับ ตีพ่อตีแม่ไม่ได้นะบาปผมตีแล้วอาวุธมันขึ้นแดงเหรอ ก็เอาอาวุธอีกอันมาซ่อม อันเดิมเหรอครับ ใช่ครับ ห้ามแดง คุณเป็นสตรีมเมอร์บอเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมตัวปลอม <laughs> ผมบอกเขาเสร็จเนี่ยคิดว่าเขาจะเข้าใจแล้วครับและเขาก็เหมือนจะเดวของให้ดูว่ามันแดงจริงๆนะเอาเลยครับพี่ เอาเลยครับพี่ มันเดวไม่ได้ของบอกว่ารู้แล้วว่ามันแดงก็เอาของ เดิมๆมาซ่อม มันชื่อกาต้า ไปซื้อบนพร มีทุกอย่างตอนนี้ก็ใกล้เวลา war แล้วครับผมเลยว่าต้องรีบตีแล้วแต่ถ้าผมจะให้ทุกคนดู footage การตีทั้งหมดเนี่ยน่าจะนานเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันนานแค่ไหนนี่ครับผม โอ้โห ทุกคนดู นี่คือผมจะบอกว่าผมเนี่ยกว่าจะไปถึง tier A เนี่ยทุกคนดูระยะเวลานะครับเนี่ยผมประมาณอันนี้คร่าวๆนะ นี่น่าจะได้ประมาณ tier B tier C ดูทุกคนดูระยะเวลาที่ผมตีไป2ชั่วโมง 23 นาทีนะครับ ทีนี้ผมเลยคิดว่าผมจะเอาไฮไลท์มาให้ดูว่ามีเหตุการณ์อะไรสำคัญที่ผมเจอบ้าง อย่างตอนนี้เนี่ยผมก็เจอใครไม่รู้ครับเป็น big fan จากมาเลเซียมาแต่ว่าพิมพ์ไทยได้เขาบอกว่าเขาชื่นชอบคลิปผมมาก I know a little bit Thai. Oh, so good. You know Pattaya. When you come, you can say forward. Bring me to Pattaya Pit and bring me to Space Pat Bangkok and Tomorrowland. โอ้มันจะไปงาน Tomorrowland What Sea Word ไม่รู้ <laughs> ดีแล้วแหละที่มันไม่รู้นะครับ พูดคุยกับแฟนๆ เสร็จก็มาตีบวกกันต่อครับ บอกเลยว่าหนทางเราอีกยาวไกล ตอนนี้เนี่ยผมกำลังอัปเกรด 100%ไปครับ กลายเป็น tier D แล้วนะฮะ ประกบเสร็จไปซื้อกาต้าต่อครับ วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนานมากๆครับ ตีกาต้ากาต้าแตกเอากาต้าไปซ่อม ไปซื้อเงินเพิ่มเพื่อเอามาซ่อมตังค์หมดผสม tier D เอา tier D มาตีบวกวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ ไปครับ tier D นะครับจากที่ผมตีมาเนี่ยผมก็สัมผัสได้ว่ามันมีอันที่ตีง่ายอันที่ตียากผมก็ไม่รู้มันอยู่ที่ดวงหรืออะไรหรือเปล่าบางอันเนี่ยตีบวก1ถึงบวก10ไม่มีแตกก็มีบางอันก็ขึ้นอยู่แค่4 5 4 5ไม่ไปไหนเลยโอ้โหมาง่ายจัดรอบนี้ผมย่อย tier D ผมตีบวก tier D ผมผสม tier D ขึ้น tier C บอกเลยว่าตาลายสุดๆนี่ขนาดของฟรีนะโอเคตอนนี้เรามี tier D ทั้งหมด2อันแล้วก็ต้องไปย่อยตรงนี้ก็ได้ tier C ต้องทำแบบเดิมอีกนะครับเพื่อมาหา tier C ขึ้น tier B แล้วก็ต้องทำแบบเดิมอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวขอกินข้าวหนึ่งครับ หนทางอีกยาวไกลนะ ใครที่กำลังดูคลิปอยู่ก็กินข้าวกับผมเนี่ยด้วยกันเลย มากันต่อทุกคน9แล้ว10ไง โอ้9แล้ว มา 90% ถ้าแตกมาน้ำ item C เกต Infinity สำเร็จมาแล้วไง งามนะ ต่อไปต้องทำแบบเนี้ยแบบเดิมอีกอะครับ พลังงานแม่งจะหมดอ่ะโอ้โหนี่ขนาดของฟรีนะทุกคนดูว่าผมซื้อกาต้ามาเยอะแค่ไหนครับซื้อมาเท่าไหร่ก็ไม่พอครับบอกเลยว่าแตกรัวๆพอแตกก็ต้องซ่อมครับซ่อมทีนึงเนี่ย3ล้านบ้าง4ล้านบ้างแล้วแต่ตามอาวุธครับตังค์หมดก็ต้องไปซื้อตังค์มาเพิ่มแล้วก็ปั๊มตังค์ใหม่กดตังค์ไปตีบวกไปวนอยู่เงี้ยตีไปตีมาจนเสียงเกมผมหายแล้วผมไม่รู้ตัวครับมารู้ทีตอนตัดต่อเนี่ยนะครับหลังจากนี้เนี่ยมันจะไม่มีเสียงเกมครับแต่ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้วที่เราตัดภาพไปตอนที่ผมได้ tier B tier C แล้วก็ tier D เลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูว่า damage มันแตกต่างกันขนาดไหนและ tier A เนี่ยผมจะมาผสมให้ดูทีหลังตอนนี้เราต้องการย่อย tier C ใช่ไหมถูกต้องมาแล้วนะครับอ่ะทีนี้เรามาอยู่ห้องข้างๆแบบเงียบๆดีกว่าตอนนี้ tier C มาแล้วนะครับเลือก1อัน เอาวะ 80% C ไป B โอกาสติด 80% นะครับ แตก 20% ถ้ามันแตกมาเนี่ยต้องกลับไปทำใหม่หมดเลยบอกเลยว่าเหนื่อยสุดๆ โชคดีที่มันติดครับ ทีนี้ผมจะไปรีวิวให้ดูว่า tier D tier C tier B เนี่ยต่างกันยังไง แล้วก็มี tier A ให้ด้วย ปั๊บให้พร้อมนะฮะ ASPD ทุกอย่างพร้อมอ่ะผมอัดทุก tier ไว้ให้ทุกคนดูแล้วครับไม่ว่าจะเป็น tier D tier C tier B damage ต่างกันยังไง ทุกคนก็ดูด้วยตาเปล่าได้เลยฮะซึ่งกาต้าที่ผมใส่เนี่ยเป็นกาต้าเดิมๆ ไม่มีการ์ดอะไรในนั้นเลยนะครับตีที่หินมนุษย์ส่วน tier A เนี่ย damage บอกเลยว่าต่างสุดๆเลยครับผมบอกว่าถ้ามีการ์ดแล้วก็มี option อีกเนี่ยบอกเลยว่า damage ฉีกแน่นอนครับเพราะตัวคูณยังไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนี้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ tier B นะครับ พร้อมกับส่วนผสมเรามาแล้ว เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะได้ไหมนะครับโอ้โหแม่งกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยโอ้โห 70% 70%เองเหรอ ทุกคนคิดเอาแล้วกันว่าถ้าเป็นเซิร์ฟจริงเนี่ย ถ้าจะผสม tier A แล้วแม่งมีโอกาสติดแค่ 70 เอาละถ้าไม่ติดก็คืออยู่กันแค่ B เนี่ยแหละไม่ต้องไป A แล้ว แต่ว่า 1 2 3ปั้ง มาดิ tier A น้อง อุ้ยโค้ดเบต้า tier A เฮ้ย กว่าจะติดนะฮะ ผมบอกเลยว่า 70%นี่แม่งโคตรลุ้นเลย มาไปกันต่อครับ ภารกิจต่อไปก็คือตีบวกให้มันตันบวก10ครับ damage มันจะได้แรงสุดๆไปเลย ทีนี้ก็จบภารกิจกาต้าเราสักที 9 แล้ว 10 จบไปฮะนี้ปึ๊ก ต่อใหม่กลับมา 9 ต่อไปไวๆ9ไม่มา 8 7 8 9 แล้ว ไม่ดู spoil แล้ว มาเลย อัปเกรดสำเร็จ yes จบ จบภารกิจต่อไปของผมก็คือไป option ครับ แต่ทีนี้มันใกล้ war แล้วครับตอนนี้รู้สึกว่าประมาณ1ทุ่มแล้ว war มาเริ่ม2ทุ่มเสื้อผ้าผมยังไม่มีเลยครับเพราะตีกาต้านี่ก็รอไป 3 ชั่วโมงกว่า ผมก็เลยคิดว่าผมจะเอา option แบบธรรมดาพอใช้งานได้พอครับ ไม่ต้อง perfect 5ช่อง เพราะงั้นเดี๋ยวจะไม่ทัน war เอา ผมอยากจะ war ตั้งแต่2ทุ่มเลยพวก op ต่างๆเนี่ยเซิร์ฟไทยมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับภารกิจต่อไปของผมก็คือยัดคอลเลคชันครับในเซิร์ฟ ROL เนี่ยเราสามารถยัดการ์ดเข้าตัวละครได้ครับซึ่งแต่ละการ์ดก็จะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันบวก HP บวก Attack บวกคุณสมบัติต่างๆ ก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งและตอนนี้เนี่ยถึงเวลา war แล้วครับผมอยากจะลองดูว่า damage มันจะแรงสักแค่ไหนซึ่งต้องบอกตรงๆว่า patch นี้เนี่ย Knight OP สุดครับเราจะไม่สามารถฆ่า Knight ได้ผมก็เลยต้องฆ่าตัวอื่นเอา มันโซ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 
เล็กแล้วโล
มันกำลังซูมผมอยู่
เล็กมาแล้วเล็กมาแล้วไอ้ตัวนี้ติด
ตายตาย ทัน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 
เอาหันเอาตัวบังก่อนเออนี่เรา
ตายตายตาย พอผ่า
ไหนเดี๋ยวค่อยไปลุมมัน
ไอ้ชิบขวานยังดูบอกว่า
อุ้ยเมม
war ตอนนี้เป็น war ที่มันมากครับเพราะของทุกคนเท่ากันหมดแต่อยู่ที่ว่าใครจะทำอะไรมากกว่ากันครับเพราะเอาจริงๆผมก็ทำได้ไม่มากครับมีเวลาไม่เยอะมีแค่กาต้าเนี่ยแหละที่คิดว่าน่าจะโกงแต่ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันหมดครับ ติดดำไม่ดีติดดำติดดำ
ติดปั๊มเออ
มาดิไอ้เหี้ยไอ้ตัวไหนอยากหนึ่งหนึ่งกับกู
เออเอาดิ
ทัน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 เน้นบางๆวิสา
เดี๋ยวไปดึง
เฮ้ย
ตาย
วะ
วิสาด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 
ไอ้สัส
วิสาดวิสาด
กูติดดำตอนที่กูอยู่ในดินฮัลโหลกูติดดำกูอยู่ในดินเอาแอด
หายตัวหายตัวหายดูดูดู แอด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 แตกหนึ่ง
นี่นี่
สวย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะไอ้สัส
พ่อค้าพ่อค้าพ่อค้า กูดำกูดำ
ดึงดึงดึงมันออกมาปัดแล้วปัดแล้ว ดึงมันออกมามุดไว้มุดไว้
โชคดีลาก่อนเจอกันจุด save
บรรยากาศใน war ก็ประมาณนี้ครับเป็น war บ้านใหม่
ซึ่งบอกแล้วว่าโซนกันมันๆ
ส่วนพวกผมเนี่ยมากันไม่กี่คนครับก็เน้นรอบฆ่า
แต่ตัวบางๆกูโดนลุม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 
ผมโดนลุมกระทืบตัวนี้เพื่อนไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยต้องถอยมาตั้งหลักก่อนพอตั้งหลักได้ที่เสร็จแล้วผมก็ไปรอบฆ่าต่อทีละตัว2ตัว
นี่ไงลอยไปหนึ่งตัวผมลอยไปหนึ่งตัวผมลอยไปหนึ่งตัว โอ้โหโดนลุมสกรรมเลยอ่ะโอ้โห
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮ้ย
รอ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 ต้องเอาต้องรอต้องรอตัวช้า
โอ้ยเหี้ย
รอไว้รอไว้รอไว้
เจอตัวช้าแล้วกูเจอตัวช้าแล้ว
เอาไงเอาไงเอาไง
เสียดายที่ว่าในคิววอลเนี่ยมันมองไม่เห็น damage ครับแล้วผมก็ไม่ได้เปิดช่อง damage ให้ดูด้วยว่ามันแรงแค่ไหน
แต่ผมสัมผัสได้เลยว่า
มันแรงมากตัวบางๆไม่ถือโล่เนี่ยฟันแป๊บเดียวตายเลย
ตัว ตายตาย โดน โอ้โหไก่แบบล้มต่อหน้าต่อตาครับน้องๆพี่เต้ยโคตรเอาอะเฮียเราอยู่ในความฝันว่ะสุดยอดเลยว่ะไม่มีความสุขว่ะโอ้โหเฮียเอ้ยกองทัพไหนเอาทีละตัวดีกว่าเอา
อย่างที่ผมบอกไปว่า patch นี้เนี่ยนายค่อนข้างที่จะโกงบอกเลยว่าไม่มีใครเอาลงฮะต้องช่วยกันลุมซอยครับตัวไหนปั๊มไม่ทันเนี่ยก็ล่วงไปแต่ส่วนใหญ่น่าจะปั๊มทันนะที่ผมเสียดายได้ว่าไม่มีเสียงเกมให้ทุกคนฟัง
ครับ เราต้อง ครับ คิมอยู่คิมอยู่โอ้โหบ้านแตกได้ยังไงวะ กูไม่เข้าใจ
อุ้ยโห
อุ้ยข้างหลังไอ้สัตว์เย็ดแม่
โอ้ย
มามามันมา
ไปหลังคนตั้งอยู่นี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 ่
หนี
reset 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 reset
ไปไหน
reset reset reset
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
นี่แหละครับอาชีพของผมตบเด็กเตะมาถ้าผู้หญิงต่อยตัวบางๆผมเอาหมดคนแก่คนท้องคนชราผมซัดเรียบบรรยากาศใน war ก็มีประมาณนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะเล่นโซนกันครับพอนาทีท้ายก็จะมาเอาหิน
โอ้โหตายไปสองอ่ะดิทำไมมันแรงอย่างนี้วะ ตาย
โอ้โหมันเข้าเหมือนกัน
โอ้โห
โอ้โห โดนดิ
เฮ้ยก็โดนดิ
โดนดิแบบนี้ก็โดนดิ
โดนเหี้ยกูก็โดนดิ
ไอ้เหี้ยละเมดนี่คือไงนี่
แตก
เนี่ยได้ทั้งกิวว่ะ
แล้วทั้งกิวคือหมายถึงเราได้เขาทั้งกิว
แตก
FK นะ แต่ก็นับ
แตก
มันปิดหน้าบ้านเราอยู่เหรอ ไอตัวเดิมหรือเปล่า
เอาหันเอาหันให้หน่อยเอาหันให้หน่อยเอาหันให้หน่อยแทงอยู่เอาหันให้หน่อย
ตัวเดิมหรือเปล่า
สวยสวย สวยสวย แตกหนึ่งเอาแตกหนึ่งแตกหนึ่งของจริง เอาหันเอาหันหัวชุดชมพูบ้านหนึ่งสองสาม
ไป
มาแล้วมาแล้วมา
แล้วไงต่อ
ถอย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 กูแตก
แล้ว
โอ้โหถอย
โอ้โหแตกแตก
ถอยไม่ทัน
เฮ้ยนี่มันติดใบว่ะเฮ้ยโอ้ยหัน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 เหรอ
ตาย
เล็กแล้ว
เล็กเล็กแล้วโซ
อีก เล็กอีก
เล็กแล้วโซ
อย่าโซตีธรรมดาแรงกว่าอย่าโซตีธรรมดา
โอ้ยมันติดแถบมันติดแถบ
อาเจ็ดแม่
แรงกว่า
มันติดแถบมันติดแถบ
นี่ไงโดน
ตีธรรมดาอย่างเดียว
แตก
แถบหน้าบ้านไอ้กิว
เฮ้ยไอ้อันนี้นี่ AFK มึง AFK เหรอ
ตอนนี้ช่วงท้าย war แล้วครับผมพยายามจะมาตีหินแต่ก็โดนลุมกระทืบ
กูไม่รอดแน่รอบเนี้ย บอกได้คำเดียวว่า
กูเห็นหินแต่กูกดคลิกไม่โดนหินชะโหลทำยังไงดี
ปิดเอฟเฟกต์ก็ไม่ได้ปะ
นี่ไงหินเห็นก้อนเหลืองๆ
ขวาล่าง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 
สวยสวยสวยมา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 
หินนัวแล้วหัวนี้หินนัวอยู่หินนัวอยู่หินนัวอยู่
อ้าวเรียกแล้วเหรอ
เอาเต้ยไม่ได้มา
ไหนหินกูถามว่าไหนหินไอ้ตา
ไอ้เต้ยไม่ได้มา
โอ้ กูทนไม่ไหวกูตาย
ไอ้เหี้ยไม่มีวีรบุรุษสงครามอย่างกูก็ไม่น่าได้
เต้ยไม่ได้มา โอ้โห
กูหาหินไม่เจอเฮียโอสีขาว
ไอ้
มีแต่คนแก่ไอ้เหี้ยตรงนั้นอะ
ไม่เจอ
เอ้ย หินอยู่ตรงไหน โอ้โห
โอ้โหจบแล้วไอ้เหี้ยไม่มีบ้านไอ้ตัดกิวตะโปะสวะ
จบแล้ว เออกิวสวะ
ไอ้เหี้ยแต่เซิร์ฟไทยเซิร์ฟ global ก็ไม่มีบ้านอยู่ดี
เออนอนวัด
เฮ้ยเหี้ยกาก
โอ้
ไอ้เหี้ยตาซิ่วดีกว่าว่ะเครียดว่ะ
16 คนโฉดมังคุดไฮเอ็นเสียไม่ได้ โอ้โหโข่งกันยับเลยโห ไอ้เหี้ยโค้ดเบต้าโค้ดเบต้านี่เอาแล้วอะ
ใส่กันแล้ว
จบไปแล้วครับสำหรับ closed beta โอ้โหบอกเลยว่ามันมากเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีวันที่ 12 กรกฎาคมวัน Open Beta แล้วเจอกันครับ